สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ รวยพันล้านนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ออกวัดผึ้งรวงนะครับ ไม่ต้องแกะแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม นี่เห็นไหมครับ พระปี 65 นะครับ ปี 65 เนี่ย ก็ได้อยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ เล่นแค่ชอบนะครับ เล่นแค่ชอบ ผมเช่ามา 20 เหรียญนะครับ แต่เหลือแค่ 2 เหรียญนะครับ เพื่อนเห็นเอาไปหมดเลยนะครับผม นี่ตรงนี้จะตอกรอเรือนะครับ นี่ 2565 นะครับ number code นะครับ 15045 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นนะโมพุทธายะนะครับ นะครับผม นี่ สวยนะครับ สวย สวย สวยนะครับ สวยจริง นี่เห็นไหม จะมีรอยเสี้ยนรอยอะไรเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ทองแดงรมดำนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ จำนวนการสร้าง 20,000 เหรียญนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สร้าง 20,000 เหรียญนะครับ นี่คงไม่ต้องส่องแล้วเนาะ เพราะเนื้อเดียวกันเนี่ย มาดูเลขโค้ดดีกว่านะครับ 3689 นะครับ 3689 20,000 เหรียญนี่ก็ไม่เยอะนะครับ ผมว่านะ เพราะลูกศิษย์หลวงพ่อก็เป็นล้านๆ เนาะ 20,000 เหรียญออก เห็นไหมครับ อันนี้แกะไปแล้ว นี่ สวยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เล่นแค่ชอบนะครับ ดีกว่าไปเช่าพระกงพระเก๊นะครับ พระแท้หลักร้อย พระเก๊หลักพันไม่เอานะครับ นะครับ แขวนพระใหม่ แขวนพระเก่า พระเก๊ก็ไม่มีความหมายเนาะ แขวนพระใหม่แท้ดีกว่านะครับ นี่รวยพันล้านนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ